เอาละครับก็อยู่กันกับ episode ที่2 chapter ที่2นะครับผมของด่านเยรูซาเล็มนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ดูซิว่าเราจะสามารถหนีรอดจาก ฝูงซอมบี้ได้หรือเปล่านะครับผม
This is it. Any closer and those AA guns will tear me up.
Wouldn't want to scratch your paint job.
We get inside the power plant. Take cover and wait for Phoenix to draw the locals away.
Copy that, Alpha.
Stay close.
ไปเลยครับ เจอซอมบี้ก็ต้อง บวกเลย
Can the move?
อ้าวไม่ได้บวกแล้วเพื่อนยิงหมด
Okay.
โอ้โหเยอะๆแบบนี้
We're seeing a lot of action.
Refugees. They were headed for
นี่ไง
Whole caravan's turned overnight.
ยังไม่ตายใช่ไหมไงนี่ไง เติมกระสุนแป๊บ อะไรอะ เปิดแป๊บ โอเคไม่เอา
Regroup and we'll roll out.
โอเคเปิดประตู
We've got Zeke roaming inside.
เปิดประตูแล้วก็ยิงดิครับ
Alpha, they're on to you. Multiple swarms inbound.
โอเคไอเทมเสริม
D up now.
How can I help? Get to cover and stay there till it's over.
Okay, okay.
บูว่ะ
I swear I smell a lurker.
เยอะเยอะ เฮ้ยด็ อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
Lurker in the...
ภารกิจเราต้องปกป้องด็อกเตอร์นะ อะไรของคุณเนี่ย นอนไป นอนไป เอาไฟฟ้าติดตั้งตรงนี้แล้วกัน
Grid is charged!
อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยปืนไฟว่ะ เผาไฟไปเผาไฟไป เอ้ยอย่ายิงกันดิ ระเบิดไปซะ
Claymore going down!
เติมระเบิดแป๊บ
Sons of bitches!
เติมกระสุนแป๊บ
Another!
เฮ้ย
Zeke surging through the dam.
มาแล้ว โหทุกคนดูครับผม โคตรเยอะ ทุกคนดู เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมา
I think I can stop the turbines from here. And the turbines will act like a giant blender.
ไอ้ไง
Yeah, do it!
เดี๋ยว
I'm on it.
จัดไป เดี๋ยวนะ นี่ไง นี่ไง กลายเป็นโกโก้ครันช์ไปซะ เดี๋ยวไปใช้ปืนไฟโชว์ดีกว่า อ้าว ไม่ต้องโชว์ละ
Placing a mine!
เออ เป็นไงล่ะ ระเบิด ระเบิด หมดยัง หมดยัง กระสุนอะจะหมดแล้ว เติมกระสุนก่อน
Look at that! It's working!
มาไหม เอ้ย เอ้ย
Honestly, I did not expect that to work.
เอ้า กระสุนหมด
Damn it! I'm out!
กระสุนปืนไฟหมด โอ๊ย ไม่ต้องมาเกาหลังให้ ไม่คัน ไม่คัน
Who's next? This'll do.
โอ๊ย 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 เพื่อนเจ็บ เพื่อนเจ็บ เพื่อนจะเน่าแล้ว
Claymore going down!
เออ นี่ไง ขึ้นมาแล้วมันก็จะโดนเผานะครับผม แม่ เรานี่มันฉลาดจริงๆ
Reloading!
เดี๋ยว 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 แป๊บนึง เอ้ย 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 ตัวพิเศษ นี่ไง
I pulled away as many as I can.
เฮ้ยตัวนี้ตายเทพ อ่ะ
Gonna take them for a run.
Copy that. Base is 5 kilometers from our position.
เออ
As we came in, I saw a road on the other side of the power plant.
เติมกระสุนแป๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Vehicles.
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
He's right. We may be able to find a ride.
ผมเอง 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 เพื่อนโดนชกสแลม
Adios!
ผมเอง ผมเอง บอกแล้ว ผมเอง เปิดประตู
The building over the turbines will take us across.
แล้วก็ค่อยๆเดิน เฮ้ย มีให้เติมกระสุนอีกแล้ว
Everybody regroup, and then we'll go.
รอเพื่อนก่อนนะครับผม
We've got a lurker! Gringold, stay close and keep out of trouble.
We gotta go!
โอ้โห เข้ามาในโรงงาน ดูดิ ซอมบี้อย่างเยอะอะ
Quiet.
เปิดเลย เปิดเลย
Swap it out! We gotta shut him up!
Screamer อยู่ไหน โอ้โห อยู่โคตรไกล
Placing a mine!
เออ มาดิ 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 เออ
I'm reloading!
เอาหมดแล้วเหรอ อุ๊ย ยังว่ะ ไม่ไงระเบิดกลายเป็นโกโก้คันไปซะ เออ หมดละ ไปเพื่อนไปไปเพื่อนไป ผมเปิดเองผมแทงผมแทง
Find the door switch.
อ้าว
Panel on the balcony.
มันต้องไปเปิดข้างบนว่ะ ไปทางไหนวะลืม อ๋อทางนู้น ไปไปไปเปิดสวิตช์ไป ผมอยู่ข้างล่างเอง
Exit's clear. Moving out.
เยอะ ไปไปไปผมแทงผมแทง
Hold your everybody over the fence.
I'm sorry. I can't make that jump.
Then we'll need an alternate route.
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง เออเป็นไงล่ะผมแทง ให้ผมแทงให้
Turbines cleaned up the swarms.
Look alive. We got targets.
อืมนั่งท่านั้นเมื่อยไหมครับ ผมยิงเอง เฮ้ยใครโดนวะ อ๋อ ต้องไปยิงข้างหลังมันเพื่อน
That's all of them.
Reloading!
ไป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  กระโดดลงไปเลยอย่าไปกลัว แล้วก็เติมกระสุน โอเคครับ อะไรเนี่ย C4 เหรอ อะไรอะ งง ทุกคนดูฉาก เขาทำฉากสวยนะ สมแล้วที่ผม
We got an opening in the rock.
เสีย เงินซื้อเกมนี้นะครับผม Day 1 ด้วยนะครับผม
Heads up for a lurker.
แต่ตอนนี้
Spotted a lurker!
เอ้ย ทาง Epic เขาแจกฟรีนะครับผม ก็ใครที่สนใจก็ไปโหลดมาเล่นได้นะครับผม แต่ว่าอาจจะหาห้องนานสักนิดนึง นี่ วางระเบิดไว้ก่อนเพราะว่าซอมบี้
Claymore going down!
มันชอบมา
My God, these bodies.
This was a massacre.
You get used to it.
ตรงนี้ด้วย
Placing a mine!
ตรงนี้ด้วย นี่ไง เห็นปะผมบอกแล้ว
The barricade. Drop it on the fence.
I'm on a tear!
ผมเล่นจนจำได้ว่ามันจะมาทางไหน
Mines on the ground.
เดี๋ยวนะ มีปืนขั้น3ไหม ไม่มี งั้นก็เติมกระสุนก่อนแล้วกัน แล้ว ก็เก็บระเบิด
Does the job.
แล้วก็ medkit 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 เรามีเรานี่หว่า ไป พร้อมยังเพื่อนๆ เอ้ย
Enemy marked.
ทีบ ผมเอง อย่าเดิน
Going down! They're coming! You hear that?
ตายนะ ผมบอกแล้ว
I'm down!
ผมบอกแล้วว่ามันมีระเบิด ผมโดนมาเยอะ ผมเจ็บมาเยอะ
Placing a mine! Whoa, whoa, whoa! Friendly fire!
เนี่ย
Who's next?
คือไอ้ข้างหน้าเราอ่ะ อย่าเพิ่งเดินไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นดงระเบิด ถ้าเรา ไม่ยิงอ่ะ ซอมบี้มันก็จะเดินมาเหยียบไง แต่ถ้าเราเดินไปมันก็จะโดนระเบิด เอา เอ้ย เท่จังวะ นี่ไง โอ้ย ไปไหนละ <laughs> เฮ้ย โคตรเท่เลยอ่ะ พอ ไปดีกว่า ไปเพื่อน ผมแทงเอง ใครยิง ผมบอกผมแทงเอง
That was too close.
ไปเลย อย่าไปกลัว แค่ไฟ อ๋อ ร้อน
Those satellite dishes. That's the base.
Shit!
ไปหาปืนที่มันเหมาะสมกับ
On the hill!
เรา
They'll be all over us in minutes!
ไป นี่ไง ปืนที่เหมาะสม
Find us a ride while we hold them off.
กับเรา Advanced SMG ปืนกล โอ้โห
Think I can get this van running?
มาต้อนรับแล้ว
Battery's dead. No fuel, the basics.
Find those parts now, Alpha.
เฮ้ย
All exterminated.
Holy shit!
เดี๋ยววางระเบิดไว้ตรงด็อกเตอร์อันหนึ่งแล้วกัน
Placing a mine!
โอ้ย
Clock's ticking. Find those parts!
โอ้ยเยอะว่ะ ซีซั่นเก่าอ่ะ มันยังไม่เยอะเท่านี้เลยนะ นี่ไม่มีโอกาสได้เดินเลยเนี่ย
Here. Got it.
เออ เนี่ยตรงนี้มันเป็น
These are good.
จุดลับนะครับ ผม
Moving to you, Doctor.
มันจะมีอย่างน้อย2อันนะ เอ้ย อย่างน้อย1อัน คือวิ่งมาได้เลย
I got parts.
แต่ถ้าใครจะตาม
Running back now.
ที่เกมเขาพาไปก็ไปได้นะ
Reloading!
มันจะได้เร็วขึ้นไง เนี่ย
Got something?
ผ
Bringing it to you, Doc.
มเล่นจนจำได้อะว่ามันจะเกิดตรงนี้ทุกครั้ง
I found parts. Coming in.
เฮ้ย ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์กำลังแย่ ผมมาแล้ว ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ไม่ต้องกลัว เอ้ย นี่เราก็
All yours.
ช่วยเพื่อนได้แล้ว2อัน
Got it.
เห็นปะ เร็วกว่าเยอะ ตัวเกมมันจะพาไปทีละอันไง
Disgusting. Swap it out!
เฮ้ย เดี๋ยวผมเอาระเบิดไว้ให้ด็อกเตอร์อันหนึ่งแล้วกันนะ
Placing them.
ช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย
Want me? Come get
พวกนี้เขาน่าจะยังเปิดประตูไม่เป็นนะ
What are we doing?
เพราะว่าพวกเขายังเลเวลน้อยอยู่
I found parts.
เรารู้วิธีเราก็ต้องแบกพวกเขานะครับผม
Coming in.
Here we go. Stand by.
โอเค คือตอนแรกๆผมก็เล่นไม่เป็นหรอก ไม่รู้ว่าเปิดประตูยังไง ด่านนี้ค่อนข้างยากนะ เพราะว่าต้องไปหา อยู่ไหนวะ ต้องหา supply ให้ด็อกเตอร์ โอ้ย กดดันว่ะ
Take these.
อยู่คนเดียวแล้วเว้ย เอ้ย ช่วยหน่อย
Bringing in more!
โอ้ย จะตายแล้ว
Up on a tear!
เฮ้ย ช่วยหน่อย ขอฮิวก่อนเด้อ โอเค
All right, let's do this!
อีกอันนึง อยู่ ในนี้ มา เดี๋ยวจะสอนวิธี เนี่ย แค่เดินมาแล้วก็กด E
Bring in the parts.
แต่ตอนแรกผมก็ทำไม่เป็นหรอก นะ
I got parts. Running back now.
I found defenses.
เออ เอา supply ก่อน
I found parts. Coming in.
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ เอ้ย ปกป้องด็อกเตอร์เว้ย
Watch your head!
อย่าให้ด็อกเตอร์เป็นไร
Bag! Here you go. It's bag. Who's next? Hey, watch your head. We're done. Get to the van.
เอ้ย ผ่านแล้วนี่มา มา ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วหนี เร็วๆ
Everybody get in!
โอเค โอ เคผ่านแล้วครับทุกคน
Come on, come on, go, go, go!
I'm going!
โอ้โห นึกว่าจะไม่รอด
You're too slow!
You want to get out and fucking push?
bye bye จ้ะ น้องซอมบี้ ตีแน่ ชนไปเลย
Would all of you just shut up for a second?
โอ้โหอย่างเยอะ
I think we're losing them.
Phoenix, I think we made it. Heading to the base. Be ready.
Good to hear your voice, Alpha.
โอเคครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็ คิวซอมบี้ได้ที่2นะ แล้วก็ยิงพวกตัวพิเศษได้ที่1นะครับผม ที่เหลือก็ที่โหลเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ